สวัสดีจ้ะทุกคนแม่บ้านมาเลเซียจะชวนทำอาหารอีกแล้ว วันนี้เบื่อเบื่ออยู่บ้านไม่รู้จะกินอะไรดีพักเที่ยงนี่สระว่ายน้ำแถวคอนโดเจซี่จ้า และยังมีบ่อปลาด้วยนะ หิวหิววันไหนเดี๋ยวดึกดึกจะมาขโมยปลา อุ้ยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ปลาตรงนี้มีหลายอย่างหลายอันเลยปลานิลก็มีนะจ๊ะ ตอนนี้เจซี่จะไปซื้อปลากระป๋องกับไข่ไก่ ได้แล้วจ้า ปลากระป๋องและไข่ไก่3ฟอง แพงอยู่เหมือนกันนะฟองละ9บาท ปลากระป๋องนี่9เหรียญกว่าแน่ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง หั่นหอมแดงก่อนเลยจ้ะ มีหอมแดงใส่หอมแดง มีกระเทียมใส่กระเทียม ตอนหั่นน่ะระวังให้ดีล่ะ น้ำตาไหลเลยล่ะ เพราะหอมแดงของอินเดียนี่เผ็ดเพี้ยค่ะ เข้าตาหูตานี่น้ำตาน้ำลาย <laughs> ไหลกันหมดเลย นี่แกะเปลือกไว้ก่อนแบบนี้เลย แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ ถ้าไม่หั่นเป็นแว่นๆ จะหั่นเป็นสับละเอียดก็ได้นะ แล้วแต่ใจเลย โอเค ระหว่างนี้เราก็เตรียมน้ำมันก่อนเลยจ้ะ นี่เตรียมกระทะให้ร้อนก่อนเลย แล้วก็เทน้ำมันลงไปทันทีทันใด ตามจากนั้นก็รอน้ำมันร้อน เราก็มาตอกไข่ใส่ถ้วย วันนี้3ฟอง ฟองไข่ของเรานี่เล็กแสนเล็ก โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสได้เลยจ้า ใส่นิดนึงก็พอ ตามมาด้วยพริกไทยป่น แล้วก็ตีไข่ไก่ให้ขึ้นฟูเลยนะจ๊ะ ให้ขึ้นฟองเลย ตอนเจียวมันจะได้ฟูฟูโอเค ใส่หอมแดงลงไป ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ใจ แต่เจซี่หอมแดงซื้อมาเยอะเกิน <laughs> เลยต้องจำใจใส่ โอเค ลองน้ำมันร้อนหรือยัง เหยาะลงไปดู เห็นไหมไข่ไก่เริ่มฟูฟอดขึ้นมาอย่างนี้ ก็แปลว่าเจียวได้แล้วจ้า ราดลงไปเลย พอตอนราดลงไปเสร็จก็รอแป๊บนึงให้มันเซ็ตตัวนะจ๊ะ นี่คอยกลิ้งกลิ้งกลิ้งมันให้ไข่ไก่มันอยู่ในกระทะแบบนี้ หลังจากนั้นแป๊บนึงเราก็ค่อยพลิกไข่เลยจ้า เห็นไหมสวยทีเดียวเลย หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่งแบบนั้น ก็เป็นอันสุกแล้วไข่ไก่ของเรา ใครที่ชอบแบบดิบๆหน่อยก็แป๊บนึงก็ได้แล้วจ้ะ นี่ประมาณนี้นะ เหลืองๆแบบนี้ใช่เลย แล้วก็ตักข้าวใส่จานได้เลย แต่ของเจซี่ไม่เรียกจานเขาเรียกถ้วย อีกแบบนึงกะละมังก็ได้จ้า นี่ข้าวกล้องวันนี้ หลังจากนั้นก็ไข่ไก่ไข่เจียวของเราใส่ลงไปเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลากระป๋องที่เจซี่ซื้อมา นี่มันมีซาดีนกับมัคคาเรลนะจ๊ะ มัคคาเรลก็คือปลาทู อันนี้คือซาดีนจ้ะ นี่ใส่ลงไปได้เลย ใครจะต้มก่อนหรือนึ่งก่อนก็ได้นะ แต่เจสซี่หิวจัดๆและใส่ทีเดียวแบบนี้เลย ตามมาด้วยพริกน้ำปลา ที่ทำเอาไว้วันนั้นน่ะ โอ้ยขอบอกเลย เลิศสุดๆเลยจ้า ราดลงไปเยอะๆฉ่ำๆเลย โอเค มากินกัน
โอเค มาวันนี้มากินโชว์กัน พริกน้ำปลาขาดไม่ได้ก็คือ พริก <laughs> ของโปรด วันนี้เอาให้ ปวดพุงกันไปเลย เหมาะกับการกิน อาหารเช้านอกบ้าน กินอีกคำหนึ่งจะไปละ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ มันจะเป็นกำลังใจให้กับเจสซี่ทำวิดีโอคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะหาเมนูอื่นมาลองกินดูล่ะ ถ้าชอบก็บอกนะ ไม่ชอบจะให้เปลี่ยนเป็นแนวอื่นก็ พูดได้นะ โอเค ไปละคำนี้คำสุดท้าย สำหรับทุกๆคน บาย